กระดกขึ้นไปตรงนี้ก็จะได้ฝาข้างบน นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องล็อกอีกเส้นหนึ่งก่อนใครจะเอาเตารีดรีดก็ได้นะคะแบบหน้าให้มันเรียบลงไปเลยก็ได้หรือใช้เตารีดมือก็ได้เนี่ย เตารีดมือ
มีหัวใช่ไหม
แล้วก็ โอเค
ของพี่ไม่มี
คราวนี้ตะกี้เนาไปแล้วหนึ่งเส้นกำลังเนาเส้นที่สองต้องจำไว้นะเพราะเดี๋ยวเราต้องเลาะนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งเลาะนะ ตะกี้เนาเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเรา ที่เราตลบกลับเข้าไปใช่ไหมคะ ตะกี้นี้อันนี้อยู่ ด้านนอก ใช่ไหมคะเราตลบกลับเข้าไปปุ๊บ
อันนี้ข้างล่าง
พอตลบกลับเข้าไปให้เราจับผ้าเนี้ยค่ะที่มีผ้าแข็ง ตรงเนี้ยมีผ้าแข็งพับผ้าลงไปให้อยู่ที่ขอบผ้าแข็งเลย แล้วก็ใช้จักรเนา เนี่ยค่ะใช้จักรเนาตรงนี้เป็น เส้นที่สองนะคะ ปรับฝีเข็มให้เป็น5เอาให้สุดนะคะตรงนี้ต้อง ดึงผ้าลงมาให้สุดกับขอบ ของผ้าแข็งตรงนี้ถ้าเรามองข้างๆนะคะ มองข้างๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ถ้าแอบเปิดมาจะเห็นว่าต้องให้ลงมาขอบนี้เลย เพราะว่าช่องตรงนี้ก็คือ 1.5 ให้ลงมาตรงขอบผ้าแข็งเลย แล้วก็ใช้จักรเนาไว้อีกครั้งหนึ่ง ดึงลงมานะคะ เนี่ยค่ะให้เรียบเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าผ้าแข็งเราตัดเป็นเส้นตรงตรงขอบของปากกระเป๋าก็จะตรง
ลงมาเราก็เย็บเนา
นี่เราล็อกไว้แล้วนะคะ เราล็อกไว้แล้วนะพี่เจี๊ยบฟังก่อนนะ พี่เจี๊ยบฟังก่อนนะ อันนี้เราล็อกเส้นนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะเราต้องล็อกตอนนี้ถ้าเราสังเกตมันยังเพเยออยู่ตรงนี้ก็ยังเพเยออยู่นะคะตรงนี้มันยังกระดกกระดกอยู่ เราต้องล็อกเราสี่เหลี่ยมนี้มี4ด้านเดี๋ยวเราต้องล็อกด้านทั้งหมด4ด้าน ด้านที่1ทำยังไงเพราะว่าอันนี้สำคัญคือเดี๋ยวกลับไปหมุนแล้วจะงงกลายเป็นมาเย็บด้านหน้าแทน วิธีการคือ เราหน้าเรามองข้างหน้างานชิ้นงานของเราเปิดขึ้นมา ปุ๊บ ให้เราทำจากล่างบนซ้ายขวา เวลาล็อก เปิดกระโปรง เปิดล่างขึ้นมาก่อน เปิดขึ้นมา ทุกครั้งที่เราจะเย็บล็อกเนี่ย จะเห็นผ้าเป็นรอยบากเสมอ นะคะ อันนี้เรากำลังล็อกชิ้นล่าง สังเกตว่าตอนนี้มันยังเพเยอเพเยออยู่นะ เดี๋ยวเราล็อกแล้วมันจะเรียบขึ้น เปิดขึ้นมาปุ๊บ เราจะเห็นว่ามีผ้ารอยบากอยู่เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย เป็นรอยบากไว้อยู่ นะคะ ถ้าเราไปเปิดผิดด้านหมุนไปหมุนมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากลายเป็นจะไปล็อกตรงนี้ ไปล็อกตรงนี้ ถ้าเราเย็บชิ้นนี้นะคะ ให้เราสังเกตว่า เข็มหมุน ถ้าเราเย็บชิ้นนี้ สมมติว่านี่เป็นฝีเข็มนะคะ เราเย็บปึ้งลงไป มันจะกลายเป็นฝีเข็มไปโชว์ด้านหน้า จะไม่ใช่ละ งั้นคือเอาง่ายๆ อันนี้ที่บอกเพราะว่า จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ อันนี้ด้านหน้า เปิดขึ้นมาด้านล่าง ทุกครั้งที่เรากำลังจะเย็บ เราจะเห็นชิ้นนี้นะคะ ระวังผ้าชิ้นบนจะมาติดด้วย ระวังผ้าชิ้นบนมันจะติด เพราะถ้าติดปุ๊บ สมมติว่าผ้านี้ค่ะ มันจะชอบกระดกลง เดี๋ยวจะติดนะ มันจะเปิดไม่ขึ้น ถูกล็อกไปด้วย เพราะผ้าชิ้นบนมันมาปิดฝาไว้ ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ เอานี้ขึ้นเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน เปิดกระโปรงปุ๊บ เราเห็นละ มีรอยบาก เราอันนี้เย็บล็อก เย็บล็อกชิ้น เนี่ยตรงนี้ยังเพเยออยู่นะคะ เราล็อกชิ้นที่1 กลับมาให้เป็นฝีเข็ม 2 เหมือนเดิม เย็บแค่ไหน อันนี้คือเส้นเดิมที่มีใช่ไหมคะ ให้เราห่างมาประมาณ
นิ้ว
1 หรือ 2 มิล
นิ้วบัง นิ้วบัง
อันนี้คือเส้นที่เราเย็บไว้ตอนแรกใช่ไหมคะ ให้เราล็อกคือเย็บห่างออกมาประมาณ 1-2 มิล จริงๆก็คือใกล้เส้นนี้แหละ แต่ลงนะคะ ไปทางขวาไม่ใช่ไปทางซ้าย เย็บเส้นตรงปกติ เย็บผ่านมาเลย อันนี้เย็บล็อกที่1 จะสังเกตว่ามันจะเรียบขึ้นนะคะ เส้นที่2นะคะ เส้นที่2ก็คือเปิดบนขึ้นมา เราจะพอเปิดปุ๊บ สังเกตเห็นไหมคะ เราจะเห็นรอยบาก เห็นรอยบากอีกละ นะคะ ให้เราเย็บล็อกชิ้นนี้ อีกหนึ่ง
คุณจูนถ้าเราไม่ต้องย้ำใช่ไหมคะ
ไม่ต้องย้ำเลยนะคะ เย็บผ่านเลย
สีเขียวสี
ใช่ค่ะ ก็คือล็อกชิ้นที่2นะคะ คราวนี้ชิ้นที่2อันนี้ค่ะ อันนี้เราเย็บโดยที่ไม่ได้ตลบผ้าอันนี้ขึ้นมานะคะ ล็อกเส้นที่2เนี่ย อันนี้มันจะเป็นโหว่ๆอยู่ใช่ไหมคะ เส้นที่2ถ้าเกิดใครคล่องแล้ว สามารถที่จะตลบผ้านี้ขึ้นมา แล้วเย็บล็อกทีเดียวก็ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ถนัดเย็บ2ครั้ง คือล็อกอันนี้ให้เรียบร้อยซะก่อน ค่อยตลบผ้ากระเป๋าเนี่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็จับตรงนี้ค่ะให้เรียบร้อย จับตรงนี้ให้อยู่ในแนวที่ชิดกับขอบผ้าแข็งเสมอ แล้วก็เย็บล็อกเส้นที่2อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่งงนะคะ ตะกี้นี้เราเย็บล็อกเส้นที่2มี2อย่าง ครั้งที่1ใครอยากจะเย็บแบบนี้ก่อนก็ได้ หรือใครจะตลบกลับอันนี้ขึ้นมา แล้วเย็บคู่กันไปเลยก็ได้ คราวนี้ผ้าชิ้นนี้จะขึ้นสูงเท่าไหร่ คือให้เลยจากขอบอะค่ะ จะขึ้นสูงมากน้อยเท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้มีผลอะไร มีแค่ว่ากระเป๋าของเราจะลึกหรือไม่ลึกอะค่ะ นะคะ แต่ให้ขอบของผ้าด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยเท่ากันนะคะแล้วก็เย็บล็อกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นล่างบนแล้วนะคะ ให้เราเก็บสามเหลี่ยมเข้าไปด้านใน ทั้งสองด้านนะคะ จับตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ให้ปิดฝา แล้วก็พับผ้านะคะ จะซ้ายก่อนขวาก่อนไม่มีผลอะไร พับตรงนี้ให้ตรง เป็นเส้นตรงตั้งฉากลงมานะคะเราจะเห็นว่ารอยที่เราบากไว้คือตรงนี้ คือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เย็บผ่านตรงนี้เลยนะคะ ประชิดให้ฝีเข็มชิดติดตัวที่เราบากไว้ตะกี้นี้ เป็นเส้นตรงตั้งแต่จุดนี้ผ่านลงมาเลยนะคะ ปุ๊บ อันนี้เป็นเส้นที่3แล้วนะคะ ให้ชิดเลยนะคะ เปิดออกมาปึ๊บก็คือตรงนี้ นะคะ เส้นที่4ตรงนี้ก็พับผ้าลงมาเหมือนกัน พับให้ตรงก่อนนะคะ พับผ้าให้ตรงก่อน จุดบากที่เราตัดเอาไว้คือมุมนี้กับมุมนี้นะคะ เวลาเย็บคือให้ผ่านชิดติดเลยตรงมานะคะ คือเส้นสุดท้ายละเส้นที่4นี่นะคะ ให้ชิดมุมที่เราบากไว้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ ช่องเจาะละเตารีดรีดก็จะเรียบร้อย แต่ว่าเวลามือสอดเข้าไปจะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันไปโผล่ของหล่นอยู่ อย่าลืม ปิดข้างก่อน ค่อยไปประกอบกระเป๋า เพราะถ้าไปประกอบแล้ว
ยุ่ง
เข้าไปมุดเย็บยากนะคะ ก็เหลืออีก2เส้น ตะกี้เราล็อก4ละ เราก็เย็บเส้นนี้ อีก1เส้น อันนี้อาจจะย้ำหน่อยนะคะ ย้ำหน่อยนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวของไหลเข้าไปอยู่ในกระเป๋าด้านในอะค่ะ แล้วก็อีกฟากหนึ่ง
ตรงนี้มันจะได้เป็นที่ตรงนี้มันจะติด ก็ต้องมีแผน
เนี่ยค่ะ ก็เสร็จละ เราก็จะได้ถุงช่องเจาะ แล้วก็ไม่โหว่หายไปไหน แล้วก็ ถ้าเกิดตรงนี้เกินเราก็ตัดให้เรียบร้อยอะค่ะ ตอนจะประกอบก็ได้ ก็จะได้เสร็จละ แล้วก็เลาะด้ายนาวออก2เส้น เส้นที่1เราจะเห็นเลยที่โผล่อยู่นะคะ เส้นที่2ก็คืออยู่ข้างในอีก1เส้น อย่าเลาะผิดเส้นนะคะ ไปเลาะเส้นนี้แทน ข้างในถ้าเราเปิดดูจะมี3เส้น ให้เราเลาะเส้นที่ฝีเข็มมันจะห่างๆ อย่าไปเลาะเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นที่เราเย็บล็อกไว้อยู่ อันนี้ก็จะเสร็จช่องเจาะช่องที่1 ถึงจะเอาตัวนี้ไปประกอบกระเป๋าได้